ทุกคนเชื่อไหมครับว่าการที่เราฟังเพลงขณะวิ่งเนี่ยมันทำให้เราวิ่งได้ดียิ่งขึ้น วันนี้ผมมีประโยชน์ของการฟังเพลงขณะวิ่งมาแบ่งปันให้ฟัง 3 ข้อครับ ข้อดีของการฟังเพลงขณะวิ่งนะครับ ข้อแรกเลยคือมันช่วยลดความเมื่อยล้าของร่างกายครับ มีงานวิจัยนะครับที่ทำการวัดคลื่นสมองด้วยเครื่อง EEG ในขณะที่ฟังเพลง พบว่าการฟังเพลงขณะวิ่งทำให้ช่วยลดคลื่นทีต้าซึ่งมันจะช่วยระงับอาการเมื่อยล้าต่างๆ นี่อาจจะเป็นสาเหตุนะครับที่หลายคนบอกว่าหากวิ่งไปด้วยฟังเพลงไปด้วยเนี่ยจะทำให้เราวิ่งได้นานยิ่งขึ้นครับ อย่างที่2นะครับก็คือช่วยเพิ่มเรื่องของการไหลเวียนของโลหิต การฟังเพลงที่ทำให้เรารู้สึกสนุกสนานเนี่ยจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตได้ 26% เลยทีเดียว แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดว่าเราฟังเพลงเศร้าหรือเพลงหดหู่เนี่ยก็จะทำให้การไหลเวียนของโลหิตของเราเนี่ยลดลง 6% แล้วก็ข้อดีอย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่ 3 ก็คือมันส่งผลต่อจิตใจเราโดยตรง การฟังเพลงในขณะที่เราวิ่งหรือออกกำลังกายเนี่ยช่วยให้เรามีพลังเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติถึง 10% นะครับมีผลโดยตรงในแง่จิตวิทยา โดยเฉพาะการฟังเพลงที่มีเนื้อหาปลุกใจเร้าอารมณ์ให้เราสู้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ยอมแพ้ แล้วก็สามารถเอาชนะความยากลำบากในการวิ่งได้มากยิ่งขึ้น ส่วนจังหวะในการฟังเพลงที่เหมาะสมนะครับก็ตามนี้เลยครับแต่นอกเหนือจากข้อดีแล้วเนี่ยการฟังเพลงในขณะวิ่งเนี่ยก็มีข้อเสียนะครับเดี๋ยววันนี้มาแบ่งปันข้อเสียด้วยนะครับอย่างแรกเลยก็คือ หากใครที่เริ่มวิ่งมาประมาณหนึ่งหรือว่าวิ่งมานานแล้วเนี่ยมักที่จะไม่ค่อยฟังเพลงขณะวิ่งครับเพราะว่าจะต้องพกทั้งอุปกรณ์ หูฟังมือถือ ซึ่งมันดูเป็นอุปสรรคในการวิ่งมากไปหน่อย และข้อเสียอย่างที่2นะครับซึ่งเป็นข้อเสียที่สำคัญมากนั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยครับถ้าเกิดเราใส่หูฟังในขณะวิ่ง แล้วไปวิ่ง city run วิ่งบนถนนเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับเพราะเราจะไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลย อันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างสำคัญเลยสำหรับการฟังเพลงขณะวิ่งครับ แต่ในวันนี้นะครับเราจะมากำจัดข้อเสียที่เกิดขึ้นจากการวิ่งกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมีหูฟังของค่าย SoundPEATS มาแนะนำนะครับ ซึ่งวันนี้มีมาแนะนำทั้งหมด 4 รุ่นเลยทีเดียวนะครับ ค่ายเดียวกัน ซึ่งหูฟังที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นหูฟังประเภทบลูทูธนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นประเภท Open Ear ซึ่งจะเป็นตัวลำโพงด้านนอกนะครับ ไม่ได้เป็นตัวที่อุดเข้าไปในหูของเรา ก็จะทำให้เราป้องกันอันตรายที่เกิดจากการวิ่งถนนหรือวิ่ง city run ได้ เพราะในขณะที่เราฟังเพลงเนี่ยเราก็ยังคงได้ยินเสียงรอบข้างอยู่ ก็จะทำให้เราลดอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ ส่วนความสะดวกนะครับ หูฟังของค่าย SoundPEATS เนี่ยก็เป็นหูฟังประเภทบลูทูธทั้ง 4 ตัวที่เอามาก็เป็นประเภทบลูทูธหมดเลย สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้นะครับ โดยสมัยใหม่เนี่ยก็สามารถเชื่อมกับนาฬิกาของเราได้เลย ก็ลดขั้นตอนในการพกพาอุปกรณ์ไปได้เยอะพอสมควร ที่สำคัญนะครับทั้ง 4 ตัวเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักเบาและราคาก็เบามากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีมาแนะนำหูฟังเป็น 2 รูปแบบนะครับ ก็คือเป็นประเภทตัวนี้นะครับผมขอเรียกว่าเป็นแบบคาดคอ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประเภทคล้องหูนะครับ เกี่ยวหู สองแบบนะครับ เริ่มต้นที่ตัวที่มีราคาเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็น SoundPEATS Wings 2 ครับ SoundPEATS Wings 2 ก็มีราคาอยู่ที่ 990 บาท ตัวกล่องหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้ครับเดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆของตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับ SoundPEATS Wings 2 สำหรับ SoundPEATS Wings 2 นะครับ Bluetooth เป็น Bluetooth 5.3 นะครับ Driver 3 มิลลิเมตรระยะการใช้งานเนี่ยได้ 8 ชั่วโมงต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดว่าเรารวมกับเคสชาร์จเนี่ยเราจะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 30 ชั่วโมงเลยทีเดียว ส่วนสำหรับตัวนี้นะครับให้ไมค์มาข้างละ 1 ตัว แล้วก็มีระบบกันน้ำ IPX4 ครับก็กันน้ำกันเหงื่อได้เล็กน้อย แต่ถ้าเกิดถึงขั้นจม หรือว่าตกน้ำเนี่ยก็อาจจะไม่ได้กันมากถึงขนาดนั้น แต่สำหรับสายออกกำลังกายเนี่ยบอกเลยว่าเหงื่อของเราเนี่ยไม่สามารถทำให้หูฟังตัวนี้เสียหายได้แน่นอน ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับตัวนี้ก็รองรับในเรื่องของ game mode แล้วก็รองรับในเรื่องของ SoundPEATS Application เดี๋ยวดูลักษณะของตัว Wing 2 ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวประเภทเกี่ยวหูนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบเกี่ยวหู แล้วก็ตัวนี้เป็นราคาเริ่มต้นที่ค่อนข้างจะประหยัดนะครับ 990 บาท เดี๋ยวมาลองดูการสวมใส่กันดูนะครับ ในเรื่องของคู่มือการใช้งานเนี่ยทั้ง 4 รุ่นที่มาแนะนำวันนี้นะครับจะมีคู่มือการใช้งานอยู่ในกล่องทั้งสิ้น ก็จะมีการบอกว่าเชื่อมต่อบลูทูธอย่างไรนะครับ เปิดเครื่องอย่างไร ปิดเครื่องอย่างไร เพิ่มเสียงลดเสียงก็จะมีบอกหมดเลย ทีนี้ผมก็คงจะไม่ได้พูดนะครับ เพราะว่า4ตัวนี้มันจะยาวเกินไป เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะมีบอกนะครับตำแหน่งว่าตัวซ้ายและตัวขวา เดี๋ยวลองสวมใส่กันดูนะครับ อันนี้เป็นข้างซ้ายครับ ก็เกี่ยวหูเข้าไป แล้วก็ตัวนี้จะเป็นประเภท in ear ครับ ลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวลอง ใส่ข้างขวาให้ดูนะครับ ก็เกี่ยวหูเข้าไป ล็อกนะครับ ตัวนี้ รู้สึกค่อนข้างแน่นนะครับ กระชับ เป็นไงบ้างครับ ในเรื่องของดีไซน์ ดูเท่ดีไหม ตัวนี้ก็จะเป็นประเภท in ear นะครับ เดี๋ยวเราลองเชื่อมบลูทูธแล้วก็ลองฟังดูนะครับว่าลักษณะเสียงจะเป็นอย่างไร ในเรื่องของไมค์ก็อาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับ เพราะว่าวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของเสียงละกัน เพราะว่าเราเป็นนักวิ่งที่เอาไปใช้งาน เราก็คงไม่ได้ใช้งานในเรื่องของไมค์มากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดู จริงๆ ตอนนี้บลูทูธเชื่อมแล้วนะครับ แค่เปิดกล่องเนี่ยมันก็เชื่อมให้ผมอัตโนมัติเลย สำหรับตัวเสียงของ Wing 2 นะครับ ก็รู้สึกว่าเรื่องของเสียงเบสเนี่ยมีความชัดเจนนะครับ มีความหนาแล้วก็เสียงค่อนข้างที่จะกระชับนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบ in ear เนาะก็คืออุดหูเข้าไป แรง Impact เสียงกลองเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนหนักแน่น ฟังแล้วให้อารมณ์ที่ค่อนข้างฮึกเหิมได้ดี เสียงกระเดื่องก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ส่วนโทนเสียงก็จะออกเป็นเสียงหนาๆนิดนึงนะครับโอเคสำหรับเรื่องเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนการวิ่งเนี่ยผมมองว่าก็ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ แล้วก็ไม่หลุดง่ายแน่นอนนะครับ ลองดูจาก ตรงนี้ครับเนี่ยก็สะบัดแรงแล้วนะครับ ก็โอเค จบไปสำหรับ Wing 2 ตัวนี้ 990 บาทนะครับ ใครชอบดีไซน์แบบคล้องหูแบบนี้ก็จัดไปที่ Wing 2 ครับ 990 บาท ตัวต่อไปนะครับก็ราคาเท่ากัน 990 บาทนะครับ แต่จะเป็นแบบสายคาดคอนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า RunFree Lite ครับหน้าตากล่องจะเป็นประมาณนี้ มาดูแบบคาดคอบ้างนะครับ เผื่อใครชอบแบบคาดคอตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุพลาสติกแข็งสีดำ ตัวนี้ก็เป็นวัสดุพิเศษ มีความยืดหยุ่นแข็งแรง ลองดู เห็นไหม โค้งออกมาเนี่ยมีความยืดหยุ่น มาดูลักษณะการใส่นะครับ ก็คล้องคอ เกี่ยวหู ปึ๊บ เดี๋ยวลองใส่อีกทีนะครับ ด้านนี้ คล้องคอ เกี่ยวหู กดลงมานิดนึงเพื่อความแน่นนะครับ โอเค ดีไซน์เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวนี้ SoundPEATS RunFree Lite นะครับ ราคา 990 บาทเหมือนกัน แค่เปลี่ยนจากประเภทเกี่ยวหูมาเป็นคล้องคอนะครับ ตัวนี้ลองดูความแข็งแรงก่อนเลยแล้วกัน ก็ เหมือนเดิมครับ ไม่หลุดง่าย นะครับ นี่สะบัดแรงมาก สะบัดจนมึนหัวนะครับ ก็ไม่หลุดนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือ RunFree Lite เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติคร่าวๆของ RunFree Lite นะครับสำหรับรุ่น RunFree Lite เนี่ยก็ยังคงเป็น Bluetooth 5.3 ครับ แล้วก็ Driver 16.2 มิลลิเมตรนะครับ ค่อนข้างเยอะ ระยะการใช้งานเนี่ยสูงสุดได้ถึง 14 จนถึง 17 ชั่วโมงนะครับ เรียกว่าถ้าไม่ได้เป็นนักวิ่งระยะไกลมากๆเนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอน ไมค์นะครับให้มาข้างละ 2 ตัวเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้ก็คือยังคงกันน้ำในระดับ IPX4 ครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของ Game Mode SoundPEATS App แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยรองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้ถึง 2 เครื่องพร้อมกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาลองดูในเรื่องของเสียงกันดูบ้างนะครับ ว่าสำหรับตัว SoundPEATS RunFree Lite เนี่ยเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ RunFree Lite เนี่ยที่ได้ยินชัดๆ ก็คือเรื่องของเบสนะครับ เบสมีความชัดเจน แล้วก็กระเดื่องเนี่ยมี Impact ที่ค่อนข้างแรงนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างจากตัว Wing 2 ที่ราคา 990 บาทเหมือนกันเนี่ยรู้สึกว่าตัวเนี้ยเสียงมันจะเป็นเสียงกว้างๆไกลๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ Open Ear ครับ ก็คือตัวลำโพงจะอยู่ด้านนอก ไม่ได้อุดเข้าไปในหูของเรา มันเลยให้ความรู้สึกเสียงอยู่ไกลๆ เป็นเสียงก้องๆนิดนึงนะครับ แต่รู้สึกว่ามันได้ยินเสียงตัวเองภายนอกไม่เหมือน Wing 2 เพราะ Wing 2 เนี่ยพอใส่ปุ๊บเนี่ยเหมือนมันตัดเสียงข้างนอกทิ้งไปเลย แต่ตัวเนี้ยยังคงรักษาเสียงข้างนอกได้ดีนะครับสำหรับสาย City Run เนี่ยผมมองว่าแนะนำตัวนี้จะดีกว่า แต่ถ้าเป็นสายวิ่งในสนามกีฬาเนี่ยก็อาจจะเป็น Wing 2 นะครับ เพราะว่าผมว่าเสียงมันชัดเจนกว่าตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีความกว้างๆก้องๆนะครับนิดหน่อย ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับ ว่าเราจะเอาไปใช้งานแบบไหน ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มงบกันนิดนึงนะครับ ก็ยังคงเป็นประเภทเกี่ยวหูแล้วก็คล้องคอเหมือนเดิม แต่ว่าจะอัพราคาขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ได้หูฟังที่มีคุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีงบพอประมาณ แต่สำหรับตัวเริ่มต้นก็เป็น 2 ตัวเมื่อกี้นะครับตัวที่ 3 ครับก็จะเป็น SoundPEATS GoFree ครับ ดีไซน์ประมาณนี้ข้างในนะครับก็จะเป็นตัวกล่อง ตัวกล่องนี้ก็ค่อนข้างสวยนะ มีโลโก้นะครับเป็นสัญลักษณ์ตัว S ตัวย่อของค่าย SoundPEATS เปิดด้านในออกมานะครับก็จะเจอประมาณนี้ ก็เกือบจะคล้ายกับ Wing 2 นะครับแต่ว่าดีไซน์ก็จะค่อนข้างแตกต่าง เดี๋ยวลองดูด้านในนะครับ เนี่ยตัวหูฟังลักษณะจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงสเปคของตัว GoFree ดูนะครับสำหรับ GoFree เนี่ยก็ยังคงเป็น Bluetooth 5.3 ครับ แล้วก็ Driver เป็น 16.2 มิลลิเมตรตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารวมเคสชาร์จเนี่ยก็จะใช้งานได้สูงสุดถึง 45 ชั่วโมง ค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าถ้าใครที่เป็นสายใช้งานนานๆนะครับ เป็นอัลตร้ามาราธอนเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้งานได้ต่อเนื่องนานที่สุด ตัวนี้มีไมค์ให้ข้างละ 2 ตัวนะครับ แล้วก็กันน้ำอยู่ที่ระดับ IPX4 ส่วนเรื่องของฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็จะคงมี Game Mode SoundPEATS App แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถจับคู่กับอุปกรณ์บลูทูธได้ 2 เครื่องพร้อมกันเดี๋ยวลองสวมใส่ดูนะครับ ผมค่อนข้างชอบนะสำหรับกล่องของตัวนี้เรียบหรูดูดี ผมเป็นคนชอบสีดำอยู่แล้วก็จะมีบอกข้างซ้ายและข้างขวาเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ Open Ear นะครับ ก็คือตัวลำโพงจะอยู่ด้านนอก ถ้าใครใส่แล้วหลวมนะครับ แนะนำให้กดตรงนี้ลงไปข้างล่างนิดนึง ก็จะทำให้มันกระชับขึ้น โอเค ประมาณนี้นะครับ SoundPEATS GoFree ลองดูทดสอบนะครับ ความมั่นคงของหูฟังก็ ไม่หลุดง่ายนะครับ โอเค ตัวนี้เนี่ยความรู้สึกแรกที่เข้ามาในหัวเลยนะ คือมันมีความหลวมๆนะครับ มันเหมือนหลวมนะ แต่จริงๆมันไม่ได้จะหลุดครับ แต่ว่าเป็น feeling ที่มันดูหลวมๆ เพราะว่ามันไม่ได้เป็น in ear ที่อุดเข้าไปในหู แต่ว่ามันเป็น open ear ที่อยู่ด้านนอก มันเลยให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะสั่นคลอนนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้จะหลุดเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าสำหรับ SoundPEATS GoFree เสียงจะเป็นอย่างไรครับ ก็สำหรับตัว GoFree เนี่ยเสียงก็จะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้ที่เป็นคล้องคอนะครับ ก็คือมันจะมีความกว้างๆไกลๆนะครับ ด้วยความที่มันเป็น Open Ear แต่ว่าในเรื่องของเสียงของเครื่องดนตรีเนี่ยก็คือมีความชัดเจนนะครับ แต่ว่าเพียงแค่ให้มันรู้สึกมีความหนาๆไกลๆนิดหน่อย เสียงโดยรวมก็จะออกเป็นเสียงแบบหนาๆ แล้วก็ทุ้มๆเป็นหลักนะครับสำหรับ SoundPEATS GoFree สำหรับใครที่ชอบแบบเกี่ยวหู แต่ว่าจะไปวิ่งแบบ city run ไปวิ่งแบบในเมืองวิ่งแบบถนนเนี่ยก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราก็จะได้ดีไซน์ที่เป็นเกี่ยวหู แต่ว่ายังคงได้ยินเสียงรอบข้าง ไม่ได้ตัดเสียงภายนอกขึ้นไป ก็จะทำให้เราปลอดภัยในการวิ่งนะครับ ส่วนในเรื่องเสียงก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีสำหรับตัวนี้ราคา 1,790 บาทครับ SoundPEATS GoFree เดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวเกรดราคาเดียวกันนะครับ ก็คือราคา 1,790 บาท ตัวนี้มีชื่อว่า SoundPEATS SoundPEATS RunFree สำหรับ RunFree ก็จะเป็นหูฟังประเภทคาดคอเหมือนเดิมครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ พลาสติกสีดำล้วนเลยนะครับ ค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรง มาดูสเปคของตัวนี้กันนะครับสำหรับสเปคของ RunFree เป็น Bluetooth 5.3 ครับ แล้วก็ Driver 16.2 มิลลิเมตรระยะการใช้งานเนี่ยได้สูงสุด 11 จนถึง 14 ชั่วโมง มีไมค์ให้ข้างละ 2 ตัว กันน้ำอยู่ที่ระดับเดียวกับตัวอื่นๆเลยก็คือ IPX4 ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับก็จะมีในเรื่องของ Game Mode SoundPEATS App แล้วก็ตัวนี้สามารถจับคู่กับอุปกรณ์ได้ถึง 2 เครื่องพร้อมกันมาดูการสวมใส่ของตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองสวมใส่ดู คาดคอเข้าไป สวมปุ๊บ กดนิดหน่อย โอเคมาดูความแข็งแรงนะครับ ไม่หลุดนะครับ ผมว่าคงไม่มีใครวิ่งอยู่สภาพนี้แน่นอนนะครับไม่น่าจะหลุดในขณะที่เราวิ่ง RunFree เนี่ยก็จะมีความคล้ายกับ RunFree Lite ตัวนี้อยู่นะครับ แต่ดีไซน์ก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็ตัว RunFree เนี่ยจะไม่มีเป็นปุ่มกดนะครับ ตัวนี้จะมีปุ่มกด เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับ ว่ามันจะต่างจากตัว RunFree Lite อย่างไรบ้าง ตึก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 สำหรับตัว RunFree นะครับ สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือเสียงกระเดื่องครับ กระเดื่องมีความชัดเจนมากนะครับ กระเดื่องมีความชัดเจนมาก แล้วก็เสียงก็รู้สึกว่าเป็นเสียงที่ใสแล้วก็เคลียร์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความกว้างหรือความก้องของเสียงเนี่ยน้อยลงจากตัว RunFree Lite นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำได้ดีกว่าในเรื่องของเสียง แต่ตัวนี้ก็ยังคงเป็นแบบประเภท Open Ear นะครับ เสียงเป็นตัวลำโพงอยู่ด้านนอกหู มาสรุปกันดีกว่านะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยทั้ง 4 ตัวเนี่ยเราควรจะซื้อแบบไหนดีนะครับสำหรับผมจะแนะนำอย่างนี้ละกันว่า 1 นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Wing 2 กับตัว RunFree Lite นะครับก็คือ 2 ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ราคา 990 บาทนะครับสำหรับใครที่วิ่ง City Run หรือวิ่งถนนก็แนะนำเป็นตัวคาดคอ เพราะว่าเรายังคงได้ยินเสียงรอบนอก แต่ถ้าเกิดว่าใครที่วิ่งในสนามกีฬาหรือผมแนะนำเป็นตัว Wing 2 นะครับ เพราะว่าจะให้เสียงที่ค่อนข้างชัดเจน ฟังแล้วมันฟังแล้วรู้สึกมันวิ่งสนุกมากกว่า ส่วนถ้าเป็นสายที่มีงบประมาณขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็จะแนะนำเป็น 2 ตัวหลังนะครับ ก็คือเป็นตัว RunFree กับ GoFree นะครับ ก็คือ 2 ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา 1,790 บาทครับถ้าใครชอบแบบคาดคอก็เลือกเป็นตัว RunFree นะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบคล้องหูคาดหูนะครับ ก็เป็นตัว GoFree 2 ตัวนี้เสียงไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะคล้ายกันต่างกันที่ดีไซน์แค่นั้นเอง แต่สำหรับผมถ้าผมจะต้องเลือก 1 ตัว ผมจะเลือกตัวนี้ครับ สรุปเลยก็คือผมจะเลือกเป็น Wing 2 ราคา 990 บาท เพราะตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมใส่ลองเนี่ยเสียงมีความชัดเจนที่สุดนะครับแล้วก็เป็นเสียงที่แน่นที่สุด แต่ว่ามีข้อควรระวังอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่เป็น in ear เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ยินเสียงรอบนอก แต่ว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่วิ่งที่สนามกีฬาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นที่จะต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยอะไรมากมาย ก็สามารถใส่ตัวนี้ได้เลยสำหรับใครที่สนใจตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ที่ช่องทางด้านล่างสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ